คลิปนี้จะซ่อม iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ลูกค้าส่งซ่อมอาการเครื่องขึ้นอุณหภูมิสูงนะครับ อุณหภูมิจะขึ้นสูงมากนะครับ ตัวเครื่องก็จะร้อนนะครับ ผมจะจ่ายไฟจาก supply ก่อนนะครับ โอเค มีการช็อตอยู่นะครับ เห็นไหมครับ กินกระแสสูงมากครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวช็อตก่อนนะ บอร์ดชั้นเดียวก็จะสามารถ on ได้นะครับ จ่ายไฟก่อน ไม่ช็อตแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับที่เสีย ก็คืออยู่ ห้าพัน นะครับ เป็น ไอ ซี ขยายเสียงเรียกเข้า เดี๋ยวขึ้นมาดูนี้นะ ติดเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงานซ่อม iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ตัวนี้เครื่องมาอาการขึ้นอุณหภูมิสูงนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการซ่อม iPhone iPad MacBook นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทาง ไลน์ ทาง Inbox นะครับ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน ทักเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะครับ เรามีพนักงานคอยให้ความช่วยเหลือ บางอาการท่านสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะ หากแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้ว เครื่องยังมีปัญหาก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผม คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ